สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากที่เราประกอบแบตใน อี พี แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อี พี สอง เดี๋ยวเราจะประกอบอุปกรณ์ลงกล่องกันนะครับ นี้คือกล่องเครื่องมือช่างนะครับ เอามาเจาะใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เนื่องจากนะครับ เอ่อ มันมีสีเหลืองนะครับ เราอยากจะได้สีดำล้วนนะครับ เราเลยซื้อสีสเปรย์มาพ่นนะครับ ให้เป็นสีดำๆนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็จะมี Control Charger นะครับ ไว้ควบคุมการใช้แบตนะครับ มีมิเตอร์ในเรื่องของการวัด แรงดันไฟฟ้านะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การของแบตนะครับ ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอาไว้ดูนะครับ เราจะมีซ็อกเก็ตนะครับ ในการชาร์จ มือถือนะครับ ตัว ห้า โวลต์นะครับ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ตัวนี้เราจะติดซ็อกเก็ตชาร์จมือถือเนี่ยไว้ สอง ตัวนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ รูนะครับ ว่าชาร์จแบตได้พร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวช่องจุดบุหรี่นะครับ ไฟตรงนี้จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ สามารถจะต่อเชื่อมกับพัดลมหรือว่าไฟ สิบสอง โวลต์อื่นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไว้ควบคุมการปิดเปิดนะครับ นะครับ สวิตช์เราจะมี สอง ตัวนะครับ คือไว้ควบคุมแบตกับเอาไว้ควบคุมการจ่ายไฟนะครับ มาดูฝั่งชาร์จนะครับ สวิตช์ในการชาร์จเนี่ยเราจะมีอยู่ สอง ระบบนะครับ ชาร์จผ่าน Control Charger กับชาร์จตรงนะครับ โดยใช้เครื่องชาร์จไฟบ้านนะครับ เสียบเข้ามาสามารถจะชาร์จได้ทั้งสองระบบเลยนะครับ นอกจากนี้เราก็จะมีการป้องกันโดยใช้ฟิวส์นะครับ ฟิวส์เราจะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับ เพื่อป้องกันการช็อตนะครับ ถ้าช็อตขึ้นมาก็ไฟจะถูกตัดออกไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวแจ็คนะครับ สองจุดหนึ่ง เนี่ยเอาไว้เสียบไฟ สิบสอง โวลต์เอาไปใช้นะครับ มีตัว เอ่อ เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ ตัวนี้เอาไว้เชื่อมต่อในการชาร์จแบตทั้งสองระบบนะครับ และหลังจากนั้นเราก็มาขันนะครับ ตัวซ็อกเก็ตนะครับ ให้มันแน่นๆนะครับ สำหรับลำดับถัดไปนะครับ เราก็ต้องมาต่อสายนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมต่อสายไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนะครับ เปิดมาดูข้างในเลยนะครับ ในเรื่องของเนี้ยเปิดเข้ามาก็จะมี Control Charger นะครับหนึ่งตัว แล้วก็พวก ตัวซ็อกเก็ตนะครับอยู่สามตัวนะครับ แล้วก็จะมีแจ็ค นะครับ ในนี้จะแจ็คเราจะมีอยู่สองตัวนะครับ ซึ่งในวงจรนี้นะครับ ในเรื่องของการ ต่อสายนะครับ ในเรื่องของเนี้ยผมจะมีสายสีดำกับสายสีแดง สายสีดำเนี้ยจะเป็นขั้ว ลบนะครับ สายสีแดงจะเป็นขั้วบวก แล้วก็ตรงนี้นะครับ ในเรื่องของสวิตช์ไฟนะครับ ก็เพื่อนจะเห็นไหมว่ามันจะมีอยู่สามขานะครับ ซึ่งไอ้ขาที่มีสีแตกต่างจากเพื่อนเนี่ยจะเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ตัวสองขาเนี่ยจะเป็นขั้วบวก ซึ่งเวลาเราเปิดสวิตช์มันจะเชื่อมถึงกันนะครับ เราก็นะครับไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราใส่ขั้วมันก่อน อ่ะนี่ครับก็ ตรงนี้ผมใช้ตัวแจ็คในการหางปลานะครับหางปลาแจ็คในในการเสียบ ซึ่งตรงนี้ผมใช้สายค่อนข้างมันใหญ่นะครับ มันก็เลยแข็งๆนะครับ การเสียบเนี่ยมันก็เลยยากสักนิดหนึ่งนะครับ ก็อันนี้นะคะตัวนี้มันจะมีบอกนะครับว่าอันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ อันนี้บวกเราก็ใส่บวก ลบเราก็ใส่ลบนะครับ นะครับ ตอนนี้มาดู ด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเทสระบบกันนะครับ ด้านบนเนี้ยมันก็จะมีตัวนี้ตัว ตัววัด โวลต์นะครับ แล้วก็เรื่องของเปอร์เซ็นต์การของแบต แบตของเรานะครับ เปอร์เซ็นต์ของแบต แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีตัว ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์ควบคุมนะครับ ซึ่งจะตัดวงจรแบตนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ควบคุมแหล่งจ่ายพลังงานทั้งหมดนะครับ คือจ่ายแจ็ค สองจุดหนึ่ง แล้วครับ ก็ซ็อกเก็ต ชาร์จตัว ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ตัว ที่จุดบุหรี่ สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับ ก็ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรา มาดูด้านในนะครับ ก็จะมี Control Charger ระบบชาร์จของเราจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือชาร์จด้วยโซลาร์เซลล์แล้วก็หรือว่าจะชาร์จด้วยรถยนต์นะครับ แล้วก็จะมีการชาร์จตรงนะครับ กรณีที่เราซื้อนะครับ ซื้อเครื่องชาร์จของแบตลิเธียมตัวนี้มาชาร์จตรงๆเลย ก็สามารถที่จะมาต่อกับช่องตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งในเรื่องของการต่อรถยนต์เนี่ยเรามีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้นะฮะไอตัวนี้ก็เอาไปเสียบที่ ช่องจุดบุหรี่รถยนต์นะครับ สามารถที่จะชาร์จกับรถยนต์ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้แล้วก็ซึ่งมันก็จะชาร์จผ่านตัวนี้นะฮะ Control Charger ตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะครับ เพื่อป้องกันการชาร์จเกินชาร์จ over นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัวควบคุมในเรื่องของการแบตนะครับ มาดูแหล่งพลังงานแบตของเรานะครับ แบตของเราตัวนี้นะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ test ระบบกันนะครับ ก็ไอตัวนี้เราใช้แจ็คเอ่อ เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ ในการต่อนะครับ ก็ลืมเพื่อบอกเพื่อนไปนะครับ ทุกวงจรไม่ว่าจะเป็นในระบบชาร์จ หรือว่าระบบการจ่ายพลังงานนะครับ เราจะมีฟิวส์นะครับ ฟิวส์ในเรื่องของกรณีที่ไฟฟ้าไฟลัดวงจรนะครับ ก็จะมีฟิวส์อยู่สามตัวนะครับ มีเรื่องของจ่ายไฟหนึ่งตัว แล้วก็เรื่องของการชาร์จ อยู่สองตัวนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบกันนะครับ ก็เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมี โวลต์อยู่ที่ สิบสามจุดสาม โวลต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมชาร์จเต็มไปแล้วนะฮะ แล้วก็ลองเปิดตัวนี้นะฮะ เปิดการใช้ไฟนะครับ ตัวซ็อกเก็ตไอตัวไฟของชาร์จมือถือเนี้ยก็จะติดนะครับ ทั้งสองตัวเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเอาอุปกรณ์ ชิ้นอื่นนะครับ มาใส่ได้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สมมติว่าเรามีมือถือหลายอันนะครับ สังเกตหรือว่าเราจะชาร์จผ่านในตัวตัวอะไร Type C ใช่ไหมฮะตัวนี้ซึ่งไอไอตัวซ็อกเก็ต เมื่อสักครู่มันไม่มีนะครับ เราสามารถจะเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะเอา ไปพลังงานไปใช้นะฮะเดี๋ยวมันกลับหัว นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวบอกพลังงานว่าโวลต์อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ ผมจะ test การชาร์จนะครับ นะครับ กับ iPad นะครับ iPad Air ห้า ของผมนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเสียบ อ่ะเดี๋ยว อ่ะเสียบสายแล้วนะครับ มาดูนะครับว่า ตัว iPad ตัวนี้นะครับ ไฟจะขึ้นไหม ลองดูนะครับ นี่ครับก็ อ่ะกลับหัว อันนี้ครับ ก็ชาร์จนะครับ เห็นสัญลักษณ์นะครับกำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็ดับไปเนี่ยกำลังชาร์จอยู่นะครับ สามารถที่จะใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ระบบแสงสว่างของผมเนี่ย ผมก็ จะเอา ตัวไฟหลอดไฟนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เราก็ใช้ออกแคมป์อยู่หลายครั้งแล้วนะครับ ก็ เราก็จะมีตัวแจ็คตัวนี้นะครับ แจ็คในการเสียบนะครับ เอามาเสียบรูนะครับ ซึ่งเรามีการทำไว้อยู่สองรูนะครับ ตรงนี้ ก็เสียบปุ๊บ ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไฟก็สว่างขึ้นนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็สามารถจะใช้งานพร้อมๆกันได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จ iPad นะครับ หรือว่าชาร์จไฟที่เป็นลักษณะไฟที่ ใช้ในการแคมปิ้งนะครับ ที่ไม่ใช่ต่อตรงนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งในการใช้งานก็ตอนนี้แบตก็จะเห็นได้ว่าแบตก็เริ่มลดลงแล้วนะฮะ นะครับ ก็ ก็เป็นการดึงไฟไปใช้นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็ใช้ในการออก ทริปมานะครับ มา สองสาม ครั้งแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ยังเหลือๆนะครับ ก็ที่ผ่านมานะครับ ที่ออกทริปโดยเฉลี่ยเราก็แบตเราก็จะเหลือประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อต่อหนึ่งคืนนะครับ เราเรายัง ไปออกทริปแค่วันเดียวอยู่นะครับ ถ้าสองวันนี่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวถ้ามีทริปไหน ที่ออกแคมป์สองวันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนดูครับว่ามันสามารถจะอยู่ได้ถึงกี่วันนะครับสำหรับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามา test การชาร์จผ่านรถยนต์นะครับ โดยใช้ตัวนี้เสียบเข้าช่องที่จุดบุหรี่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ พอเสียบเข้าไปนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ ผมเซตไว้อยู่ที่สิบ เอ่อ สิบสี่จุด แปดเจ็ด นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็ไฟเนี่ยก็จะอัพขึ้นมาจากระบบ แบตเตอรี่เราเนี่ยที่รถยนต์เนี่ย สิบสอง โวลต์กว่าๆเนี่ย สิบสี่ โวลต์แล้วกันนะครับ ที่ชาร์จเข้าเนี่ย อัพมาเป็น สิบสี่จุดแปดเจ็ด นะครับ ตอนนี้แอมยังไม่วิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดสวิตช์นะครับนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์แบตก่อน คือสวิตช์ตัวนี้ อ่านะครับ ไฟติดแล้ว แต่ไฟอ่าแล้วก็มาเปิดสวิตช์ตัวชาร์จตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าฮะก็จะเปิด นะครับ ตอนนี้เพื่อนก็จะเห็นได้ว่านะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟ แอมเริ่มขึ้นแล้วครับ ข้างล่างสีฟ้าเนี่ยแอมเริ่มขึ้นแล้วนะครับว่าระบบชาร์จเราเนี่ยจะวิ่งอยู่ สองจุดสาม แอมป์นะครับ ซึ่งจะชาร์จอยู่กับแบตแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็ สามารถที่จะใช้ชาร์จกับรถยนต์ได้นะครับ ส่วนใหญ่ครับผม ตอนนี้ที่ออกทริปนะครับ ตอนไปผมก็ชาร์จผ่านรถยนต์ ขากลับเราวิ่งกลับมาเราก็ชาร์จผ่านรถยนต์นะครับทำให้เราไม่ต้องมาชาร์จผ่านระบบไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นการประหยัด อีกทางหนึ่งนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ PowerBox นะครับ ที่ผม ดี ไอ วาย นะครับทำขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ในการออกแคมป์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ